เชิญพี่นินิวครับ
ดีค่ะ
วันนี้ดีเอ้ยยายค่ะดีจ้าค่ะดีจ้า
อุ้ยรายการเขาโด่งดังนะรายการเนี้ย
ชื่อว่าอะไร
ชิมดิ
อุ้ยใจเย็นใจเย็นดิเราจะค่อยๆ
มึงจะหลอกอีกนานไหมเนี่ยแกงมึงเนี่ยตำแล้วเกินกูนึกว่าส้มตำอี
เนี่ย ดู high class ผมไม่น่าจะกินหน่อไม้ดองนะ
กินหมดแล้วค่ะแต่ต้องเป็นร้านที่เป็นมิชลิน
โอเค <laughs>
โอ๊ยอยากกินแกงหลอกจังเลยอ่ะ
โอ๊ยอยากกินก็ต้องได้กิน
สวัสดีครับ สวัสดีกับรายการชิมครับนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับ เรามีแขกรับเชิญสำคัญมากเขากำลังโด่งดังในโลกโซเชียลมาก เพราะว่าคนนี้นะเขาเป็นดาราเขาเป็นนางแบบเขาเป็นนักร้องเขาเป็น everything เลย วันนี้นะครับเมนูของเราเนี่ยเข้ากับตัวพี่คนนี้มากๆนะครับ เดี๋ยวเชิญเขามาเลยดีกว่าว่าคนนี้เขาคือใครนะครับ เชิญพี่นินิวครับ อ่ะพี่นิวเดี๋ยวนี้เลยครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้ดีเอ้ยยายค่ะดีจ้าค่ะดีจ้า
สวัสดีค่ะเก็บต้องเก็บให้หมดเราต้องเก็บให้หมดรายการจะได้มีสีสัน
นิวมุกมันโบราณมากเลยอะ โอเค สวัสดีพี่นิวนะครับยินดีมากที่พี่นิวเอามาออกรายการนี้เพราะเป็นรายการที่ไม่มีชื่อเสียงเลย
สวัสดีค่ะ อุ้ยรายการเขาโด่งดังนะรายการเนี้ย
ชื่อว่าอะไร
ชิมดิ
เป็นคนทำกับข้าวปะปกติแล้ว
ทำ
ทำอะไรบ้างที่เป็น
ขนมจีนน้ำยาตีนไก่ไข่นำผัดกะเพรา
จริงเหรอ้ อ่ะขนมจีนน้ำยามีอะไรบ้างเครื่องปรุงอะ
ขนมจีนน้ำยาก็จะมีเครื่องแกง
เครื่องแกงอะไร
เครื่องแกง
ช่างมันเถอะวันนี้ก็จะทำแกงหลอก
ก็คือทำเป็น
ไม่ใช่คือเอาจริงอ่ะเห็นหน้านิวปุ๊บต้องแกงนี้เลยเพราะ
ปลอมๆคือมันเหมาะกับการแบบ
กลัว
หลอกผีหลอกอะไร
ใช่
น่าสนใจละ
น่าสนใจเอารู้จักไหมแกงหลอกมันคือแกงอะไร
ไม่รู้แต่เดาดีกว่าว่าจะเป็นอาหารของภาคไหน
ภาคไหน
พอได้ดูจากเครื่องแกงแล้วเนี่ยน่าจะเป็นภาค
ภาคอีสาน
ไม่ใช่
ภาคเหนือ
เราต้องมีการวิเคราะห์ไม่ใช่
โอเค วิเคราะห์กูไม่บอก
นี่คิดว่า
ดูจากอะไร
ภาคกลางเอ้ยภาคใต้ภาคใต้ดีกว่ากูเปลี่ยนละ
ผิด
ภาคไหน
ราชบุรีเพชรบุรีเนี่ยภาคอะไร
ภาคเหนือ
เห็นไหมล่ะก็คนเพชรเป็นคนราชบุรีแต่จริงๆก็น่าจะรู้เพราะว่าเมนูนี้นะครับแกงหลอกเป็นเมนูประจำจังหวัดเพชรบุรี เป็นแบบเมนูแบบเขาเรียกอะไรเป็น signature ที่นั่นเลยคือไปเพชรบุรีต้องกินแกงหลอกเพราะว่าเอาจริงๆพอก็คิดอยู่ว่านิวจะมา
ถ้าไปกินแม่กิมลังคือไม่ใช่เพชรบุรีนะถ้าไปกินแม่กิมลังคือไม่ใช่เพชรบุรีนะ มึงต้องไปกินแกงหลอกเท่านั้นนะถ้าไปเพชรบุรีอ่ะ
ไม่เขาไม่ค่อยรู้กันไง
เอาเหรอใช่
เขาไม่อันนี้ยังไม่รู้จักเลย
ใช่
พอเป็นเมนูนี้ก็เลยคิดว่าหน้าตาพี่นิวอ่ะสวยคล้ายๆกับชื่อว่าแกงหลอกก็เลยจะเอาเมนูนี้ขึ้นมา
สวยเหมือนหล่อสวยเหมือนผี
มา อุ้ย
ไม่เคยนะเคยแต่ไปหลอกคนอื่น
อุ้ย อุ้ยแรงมาก
ปล่อยมัน เหี้ย
อันดับแรกต้องโอยก่อนลองนี้ลอง sample ก่อน
ไม่แต่ปกติคนมามันก็จะมีหลาย character ใช่ไหมล่ะเวลาโอ้ยอ่ะมันก็จะหิวที่เลเวลไม่เท่ากันพอกล้องไหนกล้องนี้เหรอ
กล้องนี้
หิวจังเลยอ่ะโอ้ยเสียวอ่ะ
เอาจริงๆเสี่ยวเขาหมดเลยเวลาใครมา เฮ้ยเอาแล้วควยแข็ง
เราก็แข็งเลยนะเนี่ยเริ่มนูนๆละ
เอามาพร้อมกันโอ้ยอยากกินแกงหลอกจังเลยอะโอ้ยอยากกินแกงหลอกจังเลยอะ
โอ้ยอยากกินแกงหลอกจังเลยอ่ะ
อันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนิวทำเครื่องแกง
อ่ะ
เครื่องแกงของแกงหลอกก็จะมีตะไคร้นะครับข่าผิวมะกรูดกระเทียมหอมแดงรากผักชีแล้วก็ดอกกะเพรา
หอมหอม รากผักชี เป็นกะเพราแดงด้วยนะรายการนี้เขา in detail นะ
อุ้ยร่วงหมดเลยอะ
ใช่เพราะอัน นี่แหละค่ะที่ล่วงๆแล้วก็มาใส่
<laughs> ไม่ได้ขอบคุณจ้าขอบคุณนะเราต้องซอยก่อนซอย
เอาไม่ใช่เหรอ
ตะไคร้ก่อน ตำเป็นไหม
เป็น
ตำบ่อยเปล่า
ก็ได้อยู่
<laughs> ลองตำที่ลองซ้อมๆตำดูท่า ดี เอาจริงเราซอยพอแบบพอ
หยาบหยาบ
เดี๋ยวเราต้องตำอีกอยู่แล้ว
อีไอสัตว์หยาบหยาบซอย
กูไม่ใช่คนสายตลกไงกูเลยไม่ค่อยรู้เรื่องว่า
ไม่นี่ก็ไม่ใช่สายตลกนะ
ใช่หน้ามึงอะตลก
ก็อาจจะ แต่จริงๆแล้วขายเซ็กซี่
<laughs> เป็นดารา
วิพี่เอื้อกับพี่นิวไม่ได้แบบถ่ายรายการด้วยกัน
ไม่เคยเลยไม่เคยเลยไม่เคยเลยคุยกันเฉยๆปกติแล้วว่า
ไม่คุยด้วยบางทีเจอตามในงานก็ไม่คุยเพราะว่าอยู่คนละมุม
ก็จะเชิดใส่กัน แป๊บนึงใจเย็นครับใจเย็นโอ้โหนี่ก็จะตำอย่างเดียวเลย
ไม่ได้มันจะได้ fresh เวลาตะไคร้หั่นแล้วมันเดี๋ยวมัน oxidize
เอาออกซิไดซ์ด้วยเหรอ อุ้ยใจเย็นใจเย็นดิ
เนี่ยท่าเต้นเลยเนี่ยท่าเต้นเขาเลย
เอาไป
เห็นไหม
ดิวถือว่าเราตำอย่างนี้ปิดข้างหนึ่งเพื่ออันนี้จะให้กระเด็นออกมันจะไม่เข้าตาถ้าปิดอย่างเงี้ยมันก็เด็นเข้าตาเรา
อ๋อ แต่ถ้าอย่างเงี้ยเข้า
เข้า <laughs> ก็ตลกกันนะนิว
เออก็เรามาสายเนี้ยไปสายสวยมันปิงลี่เขาได้ยังไงล่ะ
เดี๋ยวมึงเจ อปิงเดี๋ยวปิงมาเทปหน้า มึงจะรู้เลยว่าปิงเขาบอกเขาทำอาหารอร่อยใช่ปะล่ะ
เออ สิ่งที่ปิงกับอาหารคือสีข้าวค่ะ
<laughs> อุ้ยแรงมากต่อไปเราใส่ข่าลงไปนะครับ ข่าแป๊บนึงครับใจเย็น
ค่ะจำนวนหนึ่ง
ต่อไปเป็นผิวมะกรูดจ้าผิวมะกรูดเนี่ยเวลาหั่นเราต้อง <laughs> เวลาหั่นผิวมะกรูดนะครับเราต้องค่อยๆหั่นอย่าหั่นให้มันโดนผิวสีขาวมันก็มันจะขม เข้าใจไหม
ก็คือเอาแต่
เอาแต่ผิวมัน
คือพี่นิวอ่ะแกเป็นคนแบบชอบซื้ออาหารกินแล้วแกเป็นคนกินง่าย
กูจำคำอีนิวคำนี้ตลอดเลยนะเวลากูทำอะไรอะเวลากูหิวข้าวมากๆอะนิวจะเป็นคนบอกว่ามึงจะกินทำไมบุฟเฟ่อาหารแพงจะกินทำไมถ้าเราหิวมากๆอะกินข้าวจานเดียวก็อิ่มแล้วก็จริง
ก็จริง <laughs> ก็อิ่มแล้วจริง
แล้วเราจะแบบจะไปอยากกินแบบสเต็กอยากไปกินแบบบุฟเฟ่แพงๆทำไม
ไม่ถ้าแบบมีเวลาหรือแบบว่าเนื่องในโอกาสสำคัญก็ไปไม่ใช่แบบว่าอุ้ยจะบี้จะบันจะแดกกะเพราทุกวัน
อ่ะได้ <laughs>
ก็ไม่ใช่แล้วก็แบบถ้ามันแบบแถวบ้านมันมีอะไรอร่อยก็กินได้
ต่อไป กระเทียม ตามไปเรื่อยๆตามไป <laughs> กระเทียมเนี่ยจะปอกเปลือกก็ได้ไม่ปอกก็ได้นะแต่เราใส่ไปเลยขี้เกียจปอกเปลือก
เออใช่
ต่อไปใส่พริกไทยลงไปนะครับ เอาขอถามอีกหนึ่งอย่างเลยคนใน YouTube ตอนนี้น่าจะอยากรู้ว่าพี่นิวมีสิทธิ์ที่อยากจะมาเป็นมิสขี้เมาไหม
ไม่มีทาง
จบทำไมอะมีขี้เมามันดูแย่ขนาดนี้เหรอ
เอาจริงไม่ได้แย่เวทีมีขึ้นมาเป็นเวทีที่ทรงคุณค่าและทรงเกียรติมากๆนะคะตั้งแต่มีอีเหี้ยนั่นเข้าไปอ่ะ
ใครอีเหี้ยนั่นคือใคร
ไม่พูดชื่อ
คนที่ได้มงอะเหรอ
ใช่
ทำไมมึงคิดว่าเขาไม่สมมงเหรอ
แล้วทำไมกูต้องไป จับมือกับเขาแล้วก็ให้เขามามอบมงไม่ได
เอาอันดับแรกมึงต้องชนะไอ้เหมือนเขาให้ได้ก่อน
้ มันเหมือนเส้นขนานนะที่เข้าใจปะ
ถ้าไม่มีมันต้องไม่มีกูอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แบบนั้นอะ
อุ้ยแต่ตอนเขาประกวดนางนพมาศเขาสวยนะ
เออ
เอาจริงๆวันนั้นอะกูอยากตามไปดูมากวันนั้นติดงานปรากฏว่ามารู้สึกยังไงบ้างแต่ดูรู้เลยว่านิวตื่นเต้นมาก
ใช่ตื่นเต้นอะไม่ได้ตื่นเต้นเวทีนะกลัวกูล้ม เพราะว่าตอนซ้อมอะซ้อมกับไอ้น้ำอะกูล้มจริงมึงหัวเกือบฟาดเลย
แล้วรองเท้าขาด
รองเท้าขาดเลยแล้วกูคือขึ้นเวทีแล้วกูล้มแล้วกูอายแบบทั้งประเทศเลยอะกูก็เลยต้องโฟกัสที่การยืนอย่างเดียวเลยวันนั้นอะ
แต่สุดท้ายก็ไม่ล้มไง
เออ
เพราะว่าได้รางวัลมาด้วย
ใช่
ที่3นะครับมิสอะไรนะ
ไม่ที่สี่
อุ๊ย
ที่สี่รองชนะเลิศอันดับ3ค่ะ
<laughs>
เออประกวดกัน4คน
เราใส่รากผักชีลงไปนะครับเราจะค่อยๆ
มึงจะหลอกอีกนานไหมเนี่ยแกงมึงเนี่ยตำแล้วเกินกูนึกว่าส้มตำอีก
เนี่ย อุ๊ยหักแล้วนิ้วโต๊ะหักไปแล้วเนี่ย
ไหนกูอีกก็มึงให้กูตำเนี่ย
ค่อยๆตำไปใส่รากผักชีไปแล้วเราก็จะใส่นี่ไปด้วยดอกกระเพรามันจะทำ
ดอกกระเพราเพิ่มความอะไรคะเชฟ
เพิ่มความหอมครับ เอาจริงๆที่มันขึ้นชื่อว่าแกงหลอกก็คือหลอกว่ามีรสชาติที่เผ็ด แต่จริงๆมันไม่เผ็ดนี่แหละคือชื่อของเขาอ่ะเราจะใส่ลงไปละ อ่ะใส่นี้ลงไปแล้วก็ใส่หอมแดง
หอมแดง
หั่นหอมแดงนิดนึง อ่ะใส่ลงไปแล้วใส่ทีเดียวเลยกะปิใส่กะปิลงไป
อ่ะใส่มากะปิจำนวนเท่าไหร่คะปริมาณ
กะ
4 โลนะคะกะปิ
นี่หนึ่งช้อนชาไปเกลือนิดนึงเกลือลงไปนิดเดียวพอ อ่ะพอนิ้ว
อ่ะใส่ speed ใส่ speed แล้วเสร็จเลย
อ่ะกูตำเองอ่ะตอนนี้เราก็ตำเครื่องแกงของเราโอเคแล้วนะครับต่อไปเราจะมาหมักหมูกันอุ้ยนิ้วเอามันเป็นวิธีนี้เหรอ
ใช่ต้องทำอย่างนี้
เฮ้ยเก่งว่ะ
ก็เมื่อก่อนกูทำหมันแมว
ทำหมันแมวเองเหรอ
<laughs> ล้อเล่น
อ่ะต่อไปเอาหมูออกมาหั่น
อือหือเป็นสไตล์ไหน
เป็นชิ้นพอดีคำชิ้นคำไหนที่มึงกินอ่ะปกติแล้วอะ
นี่กินคำเท่านี้
<laughs> จริงๆแล้วว่าแกงหลอกนะครับเขาจะส่วนมากจะใช้เนื้อวัวนะครับแล้วก็เอาเนื้อวัวเนี่ยเป็นพวกเศษเนื้อวัวต่างๆเนี่ยไปหมักกับตัวหน่อไม้ดองนะครับทำให้เนื้อวัวเนี่ยมันนุ่มขึ้นแต่วันนี้เราใช้เนื้อหมูเราอาจจะหมักไม่นานนะครับเพราะเนื้อหมูทีนึงคืออันนี้มันใหญ่ไปกูต้องการเป็นชิ้นประมาณนี้ชิ้นแบบชิ้น
อ้าว มึงไม่สาธิตก่อนลากูก็ไม่เคยได้ยิน
เป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้
ไม่อันนี้คือหั่นเนี่ยเดี๋ยวหั่นอันนี้อีกรอบนึง
แล้วถ้างี้มันก็จะเล็กไปดิมึงจะหั่นอย่างนี้เหรอ
ไม่เล็ก
โอเคโอเคตามชอบตามชอบเอาขวาแล้ว
สตูนี้เขาให้สัตว์เข้าได้ด้วยเหรอ
อุ้ยแรงมากอันนี้แฟร์นะ เอาแล้วเอาแล้วหั่นดีๆ
มากใส่ลายเสือ
เหมือนเลยนะ <laughs> เอาจริงที่ใส่ถุงมือวันนี้คือเดี๋ยวเราจะมีการจับตัวหน่อไม้ดองนะครับเดี๋ยวมันจะมีกลิ่นติดมือไงพอ
เออ
โง่เกิน
ยังไงนะ
หยิบอันนี้ใส่หมักลงไปในน้ำหน่อไม้ดอง
เอาเหรอ
ไม่เสร็จหรอกวันนี้แล้วก็
อ่ะ
จิ้มมันหน่อยแล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็จะเอาหมูหมักลงไปในน้ำมันคือการถนอมอาหารของคนที่เพชรบุรีอีกหนึ่งอย่างเหมือนกันของคนโบราณ อันนี้นะครับเป็นหน่อไม้ดองที่เราเอาไปต้มแล้วนะครับเพราะว่าถ้าไม่ต้มเดี๋ยวมันจะแบบเขาเรียกมันจะแสลง
อ
คนทำศัลืยกรรมมาอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำแสลงอ่ะอันดับแรกนะครับเราจะใส่ตัวหัวกะทิลงไปก่อน
ม
ปั๊บ
หัวกะทิประมาณเท่าไหร่
ใส่ไปเถอะอ่ะเคี่ยวไปเคี่ยวพอแตกมันแต่ไม่ต้องให้มันเป็นขี้โลนะครับเอาจริงนิวชอบกินแกงกะทิอะไรพวกนี้ไหม
ชอบ
ชอบ
ชอบกินแกงหน่อไม้ดองใส่ไก่แกงกะทิ
โอ้โหนี่เลยหน่อไม้ดองพอดีเลยแล้วกูเป็นคนทำแกงหน่อไม้ดองอร่อยด้วยมันไม่แตกมันสักทีวะ
เออ เอออะไรวะเนี่ยกะทิจริงปะเนี่ย
อ่ะตอนนี้กะทิก็เริ่มแตกมันดีแล้วไม่ต้องแตกมากนะครับเราก็จะใส่เครื่องที่เราตำไปพริกแกงลงไปเลยนะครับนี่แหละคือพริกแกงหลอก
ว้าว หอมเลย
แกงหลอกเนี่ยจะเป็นแกงของพื้นบ้านพวกเครื่อง
แกงหลอก เอียมึงลงมาไหมข้างบนอ่ะ
<laughs> เอาจริงแกงหลอกเนี่ยพวกเครื่องกงเครื่องแกงเนี่ยมันจะไม่ละเอียดมากนะครับเพราะเป็นแกงพื้นบ้านแกงชาวบ้านมันจะต่างกันสมมติถ้าแกงวังแกงชาวบ้านเนี่ยเครื่องแกงมันจะต่างกันชาวบ้านเนี่ยทำง่ายๆกินง่ายๆนะครับ
อืม อืม เน้นเร็ว
เนี่ยก็ทำ
ก็คือเขี่ยไปให้มันไหม้ด้วยกัน
<laughs> ไม่มันก็จะไม่ขอบไงอ่ะพอตอนเนี้ยพอเราผัดตัวพริกแกงอ่ะเราสามารถเติมกะทิลงไปด้วยได้นะครับ
อืม อ่า
ตัวแกงหลอกเนี่ยนะครับรสชาตินำของมันจะหวานนำของเพชรบุรีเลยอาหารเพชรบุรีส่วนมากจะ
หวานนำเพราะว่า
หวาน หวานนำเค็มตามแล้วมีเปรี้ยวตามเล็กๆนะครับเฮ้ยหอมมากตอนนี้นะครับเครื่องแกงของเราก็เริ่มจะได้ที่แล้วนะครับต่อไปเราจะใส่เนื้อหมูลงไปปกติบางคนคือเขาจะไม่กินพวกหน่อไม้ดองหมูหน่อไม้ดองนะกินไหมมึงกินปะ
กิน
ดู high class มึงไม่น่าจะกินหน่อไม้ดองนะ
กินหมดแล้วค่ะแต่เป็นต้องเป็นร้านที่เป็นมิชลิน
โอเค <laughs> กูชอบว่ะ
สีที่ทาวันนี้เห็นไหมเห็นปากไหมก็คืออันนี้มันคือสีน้ำตาลที่ทุกคนกลัวนะคะนี่เดี๋ยวดูตรงนี้ นี่
อุ้ย
อะไร
อุ้ยกลัวกลัวก็
แกงลอกไงก็ต้องเป็นลิปสติกที่น่ากลัว
เออน้ำตาลที่ทุกคนกลัว
นี่มันจะเป็นน้ำตาลแบบนี้
อันนี้สวยอันนี้ดีอันนี้ดี
มันจะเป็นสีแบบนี้ มันจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะแทบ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 ซึ่งสีที่ทำมาตอนนี้ก็คือสีนี้เหมือนกันแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น Little Matte เป็นสีเชอร์รี่นะคะเอาไว้ผสมก็ได้หรือจะทา matte อย่างเดียวก็ได้ ไม่ต้องกลัวปากแห้งสมมติอันนี้ผสมนะคะสีมันจะออกตุ่นๆแบบนี้นะคะจะดูเป็นธรรมชาติมากๆเลย1แท่งเนี่ยเป็น 4 ml อย่างปกติ1แท่งเนี่ยจะเป็น 2 ml อันนี้เราให้ฝั่งละ 2 ml เลยก็คือแท่งละ239 บาทใครสนใจสั่งได้เลยค่ะ
ไปละสปอนเซอร์กู
คุณรุ้ คุณรุ้เหรอ
<laughs> เอามาเร็วๆมาผัดต่อ
อ่ะอ๋อ
ต่อไปนะครับเราใส่กะทิลงไปให้หมดเลย นี่แหละ
ว้าว
แกงหลอก
แล้วลูกค้าเข้ามารีวิวแค่นี้แล้วเดินออกได้เลย
ใช่ เดินออกมาได้แล้วลูกค้าไป
<laughs> พอน้ำเดือดนะครับเราจะใส่ตัวหน่อไม้ดองลงไป นี่ ปัวต่อไปเราจะหั่นฟักทองนะครับเพื่อจะใส่ลงไปในแกงด้วย จริงๆฟักทองควรแกะสลัก
เราไม่บอกก่อนล่ะ
ใส่ฟักทองลงไปเราจะหั่นพริกชี้ฟ้าไว้นะครับทั้งเหลืองทั้งแดงแล้วแต่เราจะชอบเลยชอบสีเหลืองเราก็ใส่สีเหลืองชอบสีแดงเราก็ใส่สีแดง
เป็นแกงที่แบบสีสันครบถ้วนนะ
ใช่
เขียวเหลืองแดงและเก้เวอร์
เกี่ยวเหลือง ไหนลองเต้นเลเก้ดิ เฮ้ยเฮ้ยหล่ออ่ะ
อย่างบางคนบอกว่าไม่มีพริกชี้ฟ้าแต่ในตู้เย็นมีพริกลูกชุบได้ไหมคะก็หั่นใส่ได้เหมือนกันพริกลูกชุบ
ก็ได้เพราะว่าเขาเป็นมันของหวาน
ได้ ใช่
มันสามารถทำให้มันหวานขึ้นได้
แกงเราก็จะข้นขึ้นเพราะเป็นถั่วเหลือง
เราก็จะฉีกตัวใบมะกรูดรอไว้เหมือนกันนะครับจะเป็นตบท้ายใบมะกรูดเนี่ยเวลาฉีกให้ขยี้ขยี้อย่างนี้ด้วยอโรมาในใบมันจะได้ออกมาจะได้มีกลิ่นหอม
แล้วปกติพี่นิวขยี้ยังไงใบ
<laughs> ใบอะไร
ยะนาง
อุ้ยใบยะนาง
ทำไมอ่ะ
โอเคเปล่านึกว่าแบบ
เดี๋ยว
คนปกติมึงไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรพวกนี้ไงเพราะมันฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยแกล้งทำเป็นไม่รู้เป็นงั้นแหละแต่จริงรู้หมด
อ๋อเหรอแต่จริงๆรู้หมดเลยพวกพอลงปลาร้ารู้หมด
โอ้ย
บ้านเขาไปปลูกพืชสวนโลกเลย
เอาจริงอยากไปบ้านอีนิวมากคือความสุขกูเลยนะอย่างนั้นเอาจริง
อีปิง เนี่ยกูจะไปเที่ยวบ้านมึงจะไปทำคอนเทนต์บอกเสือกไม่ต้องมาขนาดกูเองกูยังไม่ถ่ายเลย มาเที่ยวได้แต่ไม่ต้องถ่ายคอนเทนต์
จบเลยเนี่ยถ้ามันข้นมากๆนะครับเราสามารถใส่น้ำหางกะ
เป็นหางกะทิ
ทิลงไป อันดับแรกก่อนที่เราจะปรุงแล้วเมื่อกี้ต้องทำอะไร
ชิมก่อนชิมก่อน
ชิมก่อน ใส่น้ำปลาลงไปนะครับใส่
มะขามเปียก
มะขามเปียกลงไปวันนี้มันไม่ได้เปรี้ยวมากเพราะว่าเราล้างตัว
หน่อไม้
หน่อไม้แล้วนะครับต่อไปเติมน้ำตาลลงไปหนักน้ำตาลหน่อยเพราะว่าเพชรบุรีชอบกินหวาน อีกนิดนึง โอเค มาตอนนี้แกงเราโอเคแล้วนะครับต่อไปเราจะใส่พริกชี้ฟ้าลงไปเพิ่มสีสันนะครับเพราะว่าแกงนี้มันจะไม่เผ็ด
เป็นหลอกว่าอุ้ยพริกเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
คนไปคนก่อนพูดเยอะ
ชีรู้เนาะชีรู้
ชีก็รู้นะเป็นแขกรับเชิญที่ก็รู้พอสมควรอ่ะ
ไม่แน่ ซีซั่นหน้ามาสเตอร์เชฟอาจจะโอเคจบ
ไม่มี
อย่าประมาท
นิวคนจนฟักทองแตกหมดแล้วเนี่ย
มันต้องคนมันเป็นวิธีออเดนเต้
ต่อไปนะครับเราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปตอนนี้เราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะจัดจานกันปิดไฟปั้งแล้วเราก็จะบีบมะนาวลงไป1ซีกก่อนยกขึ้น อ่ะจบคนนิดนึงครับพี่นิวต่อมาเราก็จะจัดเสิร์ฟใส่จานนะครับหัวอันนี้เราก็จะใส่จาน <laughs> ผมเลย
โห
ไม่เป็นไรเราเช็ดได้
ถ้าขึ้นห้างนี่1,900เอาไม่อยู่นะจานเนี้ย
บอกเลยเราสามารถตกจัดแต่งจานอาหารของเราได้เลยนะครับอยากจัดยังไงก็จัดอ่ะตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาแล้วนะครับเป็นเอกลักษณ์ของร้านละร้านเราอะเป็นเอกลักษณ์ของรายการคือต้องพูดว่าชิมครับ
ชิมขอบ แบบเก้งแบบว่าแอบอะ
<laughs> ขอแบบ อ่ะพร้อมกัน1 2 3 ชิมครับ
ชิมครับ
เรามาชิมกันเลยนะครับ
เดี๋ยวขอชิมหน่อไม้เลยเพราะชอบมาก
ดอกไม้กุหลาบม้วนเป็นดอกไม้นะ
ม้วนเป็นพอดีคำ
รสชาติเป็นไงแปลก มันแปลกเอาจริง
แต่อร่อยนะ
มันจะเหมือน แกงก็ไม่แกงต้มข่าก็ไม่ต้มข่าอยู่ดีๆก็มีหน่อไม้ดองอ่ะเข้าใจปะ
แต่อร่อยอร่อย
มันก็เป็นแปลกๆดีอันนี้เอื้อคิดว่าเป็นเมนูที่แปลกแล้วก็น่าจะลองกินกันนะครับ
อร่อยเปรี้ยวๆ
เปรี้ยวๆหวานๆ
แล้วก็หอมเครื่องเทศหอมพริกไทยอะไรอย่างเงี้ยอร่อย
เอ้ยอ่ะนะครับก็ขอบคุณพี่นิวมากที่มาในรายการเรานะครับอ่ะพี่นิวฝากผลงานหน่อย
ปีหน้ามีมิสยูนิเวิร์สแล้วก็มีภาพยนตร์ฮอลลีวูด4เรื่อง
โอ้โห
แล้วก็มี ผลงานเพลงที่เกาหลีด้วย
The Voice โอ้โหจริงเหรอเอาจริงๆนะคือใครก็รู้อยู่ว่าพอนิวมาเนี่ยอยากให้นิวแบบพี่นิวเป็นคนร้องเพลงเพราะขอสักนิด <laughs> โอ้ยไม่ได้มีแค่เพลงเดียวไอ้
ค่ะ อุ้ยพี่เอื้อสมหวังนะครับเอาดิ เอาเหรอมันตาตึงกูไง
ก็ขอ sample เพลงแบบสักนิดนึงให้ฟังได้ป่ะให้แบบ
เพลงอะไร
อะไรก็ได้คิดว่าแบบปังๆ
จักรวาลนี้คือเธอ เธอคือความงดงามมันเฉิดฉายด้วยคุณค่านี้คือร้องเองเลยแล้วเดินออกมาเลย
พอแล้วก็บอกให้นิดเดียวมึงร้องเยอะไปแล้ว
มันอินไง
อ๋ออยากเป็นนางงามเอาจริงบอกเขาอีกทีหนึ่งจะมาบ้านนางงามขี้เมาไหมอ่ะพูดความเป็นจริงเลย
กูไม่ไปกูไม่ไป
<laughs>
เพราะมีอีนั่น
ใครคืออีนั่น
อีปิง
<laughs> อ่ะจบนะครับคนที่แบบ
ไม่ต้องลุ้นเลยไม่ต้องลุ้นเลย
พยายามอยากให้พี่นิวมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไม่เพราะว่ามีน้องๆอ่ะ inbox มาถามกูด้วยนะว่าปีหน้าพี่จะมามีขี้เมาไหมคะบอกว่าทำไมอะคะถ้าพี่มาหนูจะได้ไม่มา
โอ้โห
เขาบอกอย่างนี้เลยจริง
แล้วคิดว่าจะได้เหรอดูกะทิดิ
ก็นั่นน่ะสิก็ถึงบอกอยู่
แล้วดูอีปล่อยดิ
สวยทุกคน นางงามบ้านมึงเขามี
<laughs>
beauty standard ที่ค่อนข้างสูงนะ
ก็เราความสวยของเรามันไม่ได้มี fix อยู่แล้ว ฝากผลงานเอาไปจริงๆ
ผลงานก็มี ทาง YouTube ทางอะไรไปเรื่อยไปเปื่อยรายการนั้นรายการนี้อะไรอย่างเงี้ยสตูดจ็อบด้วยแล้วก็ตัวเธอหลักๆตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมีกับก็ฝากติดตามด้วย
ไปเรื่อยไปเปื่อย ก็ฝากติดตามพี่นิวด้วยนะครับตามไอจีนะครับก็วันนี้ขอบคุณพี่นิวมากๆนะครับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับ EP หน้าจะเป็นใครแล้วก็จะเป็นเมนูอะไรมาติดตามกันครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีจ้า เริ่มต้นนะครับอันเนี้ยหน่อไม้ดอง
แป๊บนึงแป๊บนึงทุกคนก่อน
อันนี้นะครับเป็นโอ๊ยอะไร
เป็นไงล่ะถ้าไม่คัดก็เป็นอย่างนี้แหละ
เหี้ย
<laughs>